ค่ะเพื่อนๆนี่คือเห็ดที่เราเก็บมา ก็เก็บมาได้นะคะ เห็ดมาซึทาเกะมาทำความสะอาดกันค่ะ คือเราจะไม่ตัดออกเยอะนะคะแค่ นี่ค่ะ กวาดเศษดินออกนะคะ นี่มันจะขาวแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาล้างกันนะคะดู คือเมื่อคืนกลับถึงบ้านนะคะมันก็มืดแล้วแคทเลยไม่ได้ทำความสะอาดวันนี้ ค่อยมาทำความสะอาดกันนะคะ เห็ดนี้จะแน่นมากนะคะเนื้อแน่นมาก นี่เห็นไหมคะมันจะไม่มีหนอนเลยนะคะนี่ แค่ก็จะตัดแต่นิดเดียวข้างล่างนี้ออก ส่วนมากเห็ดรุ่นที่สองนี้นะคะมันจะไม่ค่อยมีหนอนไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีแมงมา เกาะนะคะ ดูนี่ค่ะ คือ เราใส่เตาอบมันจะหอมมากเลยนะคะ อบมาอร่อยมาก ไม่ต้องใส่อะไรมากนะคะแค่โรยเกลือแล้วก็ เท่านั้นเลยค่ะแค่โรยเกลือนิดนึง เพราะว่ารสชาติก็จะหวานนะคะ หวานแล้วก็หอมมาก เดี๋ยวแค่จะเอามาปิ้งสักครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งแค่จะมาผัดกับเนื้อนะคะ โอเคค่ะมาค่ะลงมือล้างกันเลยนะคะ คือนี่ค่ะเพื่อนๆนี่คือเศษที่เห็ดที่เราตัดออกมานะคะนี่เราไม่ทิ้งนะคะเราจะเอาไปโรย คือ ต้นไม้หรืออะไรที่เราปลูกมานะคะเพราะว่าเห็ดนี้จะเป็นปุ๋ยที่ดีมากนะคะ เราจะไม่ทิ้งนะคะ แม้กระทั่งน้ำที่เราล้างเห็ดนะคะส่วนมากที่แคทล้างเห็ดแคทจะเก็บเอาไว้ ค่ะเพื่อนๆแม้กระทั่งน้ำที่แคทเอามาล้างเห็ดนี่นะคะแคทจะเก็บเอาไว้เอาไปรดต้น อะไรนะต้นตะไคร้นะคะ ต้นตะไคร้จะสวยมากเห็ด น้ำเห็ดที่เราล้างมานี่นะคะ จะเป็นปุ๋ยที่ดีมากแบบยอดเยี่ยมนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ยังไม่ค่อยสะอาดนะคะเดี๋ยวแคทจะมาล้างอีกทีเพราะแคทอยากได้น้ำที่ รอบแรกที่แคทเห็ดล้างเห็ดมานะคะ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแคทเอาน้ำนี่ไปเทที่ ต้นตะไคร้ของแคทก่อนนะคะมันจะเต็มละ เทออกนิดหน่อย นี่เห็นไหมคะน้ำจะ ดำๆนะคะ แคทจะเทนี้ลงน้ำกัน นี่ แคทจะเอาไปเทน้ำเทที่ต้นตะไคร้นะคะ นี่ค่ะล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดูค่ะ โอ้ขาวมากเลย แคทจะผ่าอันหนึ่งให้เพื่อนได้ชมกัน ดูนี่นะคะ ดอกที่ใหญ่ๆ เนื้อจะแน่นอุ้ย เนื้อจะแน่นนะคะ นี่เห็นไหมคะมันจะขาวมากเลย เนื้อมันจะแน่นมากนะคะนี่ เฮ้ย มาค่ะผ่าอีกอันหนึ่งให้เพื่อนๆได้ชมกัน ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ มันจะสวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้ยไฟ ทำไมมันไม่ชัดเนาะนี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆแค่จะมาซอยมาผัดกับหมูสับนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้พอแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ค่ะ ยังเหลืออีก เดี๋ยวแคทจะเก็บที่เหลือนี่นะคะ มาทำต้มยำกันนะคะ เกลือนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ก็จะใส่ซอยซอสนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่พริกนิดนึงค่ะ มันเผ็ดนิดๆ จะได้มีรสชาติ จะใส่ green onion ด้วยนะคะ นะคะพี่ลูกเขาชอบผัดมาแห้งๆแบบนี้นะคะ โอเคเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ กินได้แล้วค่ะ ค่ะมากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้แคทแล้วก็พี่ลุกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ